โอเคครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับอยู่กับผมนะครับเพิ่มเกมเมอร์ครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Whack Your Boss นะครับ เล่น อุ้ย เสียงดังว่ะ ปรับเสียงก่อน
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong. It's come to my attention that you're not measuring up.
พูดมากอะไรนะ เอา
You'll need to stay lean. Again.
เนี่ย อะไร ลองอะไรฮะ จิ้มจิ้มจิ้มตาบอดไปเลยฮะมึง กันเนี่ยนะ ไป ฟังเพลงก่อน ผ่อนคลายนั่งสมาธิ
No way.
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
เอ้ยบอสใหม่นอนละ
It's come to my attention that you're not measuring up.
กระเป๋าก็ได้ไม่สดมาแล้วราคาแพงหลุยวีตองหลุยติ๊กตองไม่สดมัน โอ้โหในตังค์มีเลือดด้วยไม่เป็นไรหรอก ไอ้ทำลังทำตังค์กันเสีย บุญผิดเลยมัน โอกาสดี นั่งสมาธิ
No way. No want. No worry.
No, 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 no.
ไม่ นายทำไม่ดี เลยโหอีกแล้วอ่ะฮะ
Wrong, wrong.
ต้อง เอา
It's come to my attention that you're not measuring up.
ก็ได้ ไม่อะ
You'll need to stay lean. Again. With no overtime.
ไม่เอาอีกแล้วเอาคอมก็ได้มา ไป นี่นะโอ้ยจะทำเชิญโอ้ คอมฉันนี่แตกแล้วออกไปเลยแตกหมดละ เล่นเกมไม่ได้ ฟังก็ได้ สมาธิดีที่สุด เล่นเล่น
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
อ่ะ ทำกันบ้านไม่ดีเหรอฮะ
It's come to my attention that you're not measuring up.
ทำงาน อ่ะ โอ้ย
You'll need to stay late. Again.
มันต้องมีสักอย่าง
With no overtime.
นี่ไง เอามาเอ้ยจะเอาออกมาแหม แกทำไม่ได้หรอก มีแผนนี่นะมึงเอาไป นี่นะมึงกูคิดว่าทำไม่ได้อะฮะไอ้
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
เรา ทำได้ 24 ออฟ24นะ ครับต้องเอาอีก
It's come to my attention that you're not measuring.
20 อันเอาก็ปากกาไอ้ไม่ใช่ปากกา นี่ นาฬิกามาให้ ขอบคุณนะเพื่อนหนีแน่ หนีแน่ทุกคนเกลียดแกอะบอสรู้ไหมฮะ ไม่ต้องไปคานหาที่นั่งเตะ นี่ เสยคาง ออกไปออกไป คงตายละ ขอบคุณนะเพื่อน
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
ไอ้ไปออกไป ผมจะไปดื่มน้ำ เฮ้ย นี่มันน้ำอะไรวะเนี่ยอ้อ อ้า อ้า กายเดี๋ยวน้ำเลือดข้างสมองกู น้ำเลือดข้างสมอง ฉี่ไปแล้ว โอ้โห ฉี่เลยอ้าวเลือดไหลยังไงวะ
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
ลอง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 มาก ไปชัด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  โอ๊ยโอ๊ยไปไหวแล้ว มึงเสียงเล็กมึงดังเลย เฮ้ย เอาแม็กก็ได้นะแม็กมาตาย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  แม็กแป๊บ เล่นเกมเล่นเกมเล่นเกม ฮะฮะ เราต้อง
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
ลอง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 เบนแฉลงได้เลยแล้วเนี่ย ฮะ ตอนนี้มันก็ตายอ่อนกลางอ่ะ มึงยังไม่ตายยังไม่ตาย เอาไหม ปิ๊ก เอาไป ฮะ เสียบแอะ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 ไม่ได้อะอะอะแอะ อะ เท้าไม่ละ
No.
เอามาออกไปนั่นแหละ เฮ้อ ฮะ ไม่เป็นไรไม่ใช่พ่อแม่ นั่งสมาธิต่อ
No way.
อะไรเพิ่งเข้ามาไม่ต้องพูด
Liar.
เอ้ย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 
I'm gonna have you arrested.
เอ้ยฉันจะช่วยแก เอ้ยเอ้ยไม่ต้องพูดมากน่ารำคาญ นั่งสมาธิต่อเลย คืออันนี้ก็มันแต่นั่งสมาธิอะ นี่ปากกานี่แทงไข่อะไม่ใช่แทงคิดนี่อ่ะ ลำไส้แตก ลำไส้กูแตก ตาย อร่อยมาก
No way.
นี่ไม้บรรทัด แหลมมาก เหลาไว้แล้วแหละ เล่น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 สนุกเว้ยสนุกเว้ยเฮ้ยมองไม่มีใครไปละ ก็คือเกมพวกเนี้ย นั่นแหละแต่อันนี้ผมไม่ได้เล่นนี่ผม เล่นใน Y8
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
ลองอะไรนี่ลงฝาผนังนะ เอ้ย โอ้ยไม่คิดอ่ะ
No, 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 no!
เฮ้ย ออกไปออกไปเฮ้ยอะไรวะอ้ายดีแล้ว นี่นะมึงไอ้บอสรับได้บอสกาก ไป อ่ะ อ๋อ ตายแป๊บนอนแป๊บเลย บอส นอนหลับสู่สวรรค์เถอะนะ เราก็จะไม้กับ นี่แน่บอส เป็นไงล่ะ อย่าทำฉันอ่ะ เจ็บนะจะไม่สะเพนครข้า พังสันหลังกระดูกข้าพังแล้ว ไหนบอกว่าพังตรงไหน นั่งสมาธิ
No, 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 no.
อะไรต่อดี
Wrong, wrong.
นี่ไงเพิ่งรู้ เอามา ไป บ๊ายบายนะจ๊ะ มหาคัมภีร์นั่งสมาธิยิงอย่าง no when no one no worry โอเคแล้วก็เอา อันนี้ไปออกไปออกไปออกไป ออกไป ออกไปออกออกออก ฮะ เรียนใจต่อ แล้วว่าค่ะอีกเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ละ เลยมือมันได้ไหมเอาเน่าเก้าอี้ เอามานั่งเถอะบอส สบายสบาย ทำอะไรวะ ดูก็ป่าแม่เอ้ยอะไรวะ อ๋อบอสเป็นเบบีอ๋อ บอสไปซะเดี๋ยวนะ ลงไปสบาย กลับมาได้สักทีเอาเนี้ยแหละเก้าอี้นั่งนี่ก็สบาย ฟังพระ ฉันว่าฉันจะออกไป ฟังธรรม
No, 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 no.
พระเทศ
Wrong, wrong, wrong.
ลองเอาอันนี้แหละลองใช่ไหม
Stop.
ลอง
Have you lost your mind? Interrupting me in the middle of a sentence. I asked for synergy and you commit what's that? That file shouldn't be there.
อะไรอะฮะ มันอยู่นั้นนี่
Wrong. Again.
แกทำผิดอะ อีกแล้วอะ
My God, that one's wrong too.
ครั้ง เฮ้ยนั่นอะ มันผิดนะ
How many wrong files?
มันผิดนะ มันผิดเยอะมากเลยนะ อันนี้ลอง
This one too.
อันนี้ผิดผิดผิดหมด ผิด ผิด ผิดโอ้โหผิดเยอะมากผิดกูทำยังไงนี้เนี่ย ผิดอีกแล้ว ผิดว่าขี้เกียจพูดแล้ว ผิด ไอ้ไม่ต้องแล้วลองเอาไปไม่ไหวแล้วเอาไปเอาไปเอาไปแตกไปกลับบ้านลองแกคนเดียวในการทำงานไม่เก่งก็รู้เอาไปอยากได้แค่เงินเดือนเว้ยนี่เนี่ย ฉาบชิงฉับ ชิงฉับไงล่ะ ฮะ ทนไม่ไหวแล้ว ก็19อันค่ะไม่กี่อันใช่ไหมเอาลองขยะไป
Fired.
อ๋ออันนี้ก็เคยใช้นี่หว่า
I'm gonna have you arrested.
สงสัยแล้วอันอื่น ไม่เคยใช้ก็คืออันนี้ เนี่ยอันนี้มันจะไม่ขึ้นมาเคยใช้แล้วหรอก
No way.
โอเค นั่นเถอะเนี่ยใช้แล้ว ทำไปคีย์บอร์ด ออกไป ไงล่ะ ออกไป ทำไม มีปัญหาเห็นไหมคีย์บอร์ดพังเลยเล่นเกมไม่ได้ไอ้ เหี้ย เอาให้มันทะลุ เอาให้มันทะลุเลย ไม่ทะลุก็ตามใจ นั่งสมาธิ อธิษฐานพร เอาอะไรดีวะ
No, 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 no.
เฮ้ยวัดมา แล้ว
Wrong, wrong, wrong. It's come to my attention that you're not measuring up. You'll need to stay lean. Again. With no overtime. Your project has to be completely redone.
ทำไม ต่อวะเนี่ย
You can't seem to do anything.
เฮ้ยคือมันไม่มีจริง สงสัย ต้องหาในเว็บ
Oh, I'm gonna have to write you up again, too.
ไม่ กดมั่วๆ
You're just not measuring up.
ไป ห้ามกดมั่วๆ
That's 3 more deferrals this week.
เฮ้ยแม็ก
Did you get the memo about the pay cut?
เฮ้ยแม็ก แม็กได้เหรอ
10% across the board.
ไม่ใช่ ว่าคอเทนไม่ได้ เหรอ
You gotta cut back.
แม็กได้ใช่ไหมนี่เอาไปอ๋อไม่ได้นี่หว่าต้องไปใช้แล้ว เอาแม็กได้ อ๋ออาจจะนอนนวลอ่ะอันนู้นใช่ไหมได้ อาจจะเป็น ไม่ได้ก็ ผม
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
นี่ไงรู้แล้วเอาอะไร มุดนี่ไง เฮ้ย โอ้โหมันเหมือนโครงกระดูก เอาอะไรดีที่มันอยู่ตรงเนี้ยเอาที่มันอยู่ตรงนี้
No, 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 no.
มันหายากแล้วอะ
Wrong, wrong, wrong.
อ๋อ
It's come to my attention that you're not measuring up.
อาจจะ เป็นนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่
You'll need to stay lean. Again.
อันนี้ก็ไม่ใช่เพราะกดไม่ได้นะ ครับคุณผู้ชมเนี่ย
With no overtime.
กดมันจะเป็นอย่างเงี้ย
Your project has to be completely redone.
เอาไง อ่ะเดี๋ยวตัดคลิปก่อนละกันนะครับเดี๋ยวหาก่อนหลังจากที่
You can't seem to do anything.
ผมตัด
We're working with a bigger company.
คลิปไปนะครับผมก็หาเจอคืออันนี้กรรไกร มันเล็กมาก แบะอันนี้ได้มาอ่ะ ออกไปอ่ะฟันคอเร็วลูก พูดไม่ได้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 พูดไม่ มันตายแล้ว ดุโทษไม่ถูกละนั่งสมาธิ เก็บเก็บเก็บ เมาส์เอ้ย มือ นี่ต้องต่อยด้วยบัวขาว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  มัดบัวขาวไงล่ะ เฮ้ย เฮ้ยผิด โอเคครับ ต้องหาต่อ
No, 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 no.
เอาอะไร
Wrong, wrong, wrong.
ไอจุดเล็กๆเนี่ยแหละครับที่มันจะหายาก
It's come to my attention that you're not measuring up.
อันนี้ ให้ไปแล้วให้ไปแล้ว
You'll need to stay late. Again.
เกมนี้มันยาก เนาะ
That's 3 more demerits this week.
หาของ
Did you get the memo about the pay cut?
ไม่เล่นมันแล้ว ยังไม่ได้ อ๋ออันนี้ไง <coughs> ก็คือเราอันสุดท้ายอ่ะก็ยังไงก็ต้องหาให้เจออันสุดท้ายไม่งั้น ก็จบคลิปนี้เอ้ ยอันนี้เอาไม่ได้เหรอ
No, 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 no. Wrong, wrong, wrong.
มันตัดไม่ได้แล้วเก้าอี้ไม่ได้ อะไรไม่ ได้
It's come to my attention that you're not measuring up.
ไอ้สกอตเทปพี่เอา ไอ้ปลาย
You'll need to stay late.
แหลมสกอตเทปมันก็เอาลูกกอล์ฟอัดหน้าลูกตาควักมา
Again. There's no overtime. Your project has to be completely redone. You can't seem to do anything right. Oh, they're gonna have to write you up again too.
เดี๋ยวไปดูคลิปนี่ ไอ้ลองจดหมายไม่
You're just not measuring up.
ได้
That's 3 more demerits this week.
มันหาไม่เจอครับ หาไม่เจอจริงครับก็สำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบายปิ๊บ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  บายครับบ๊ายบาย